สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะครับ มื้อนี้มีเมนูพิเศษ เห็นเขาลงหลายแล้วล่ะ อดบ่ได้ครับ อดบ่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องมาเลียนแบบเพิ่นนะครับ แต่ว่างบหน่อยๆ นะครับ งบหน่อยๆ ภาษาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิมีนะครับ พวกเมนูหลักๆ เลยนะครับ นี่นะครับ สดๆ นะครับ จากฟาร์มนะครับ พรศักดิ์ <laughs> จากฟาร์มนะครับ ลาบนะครับ มื้อนี้เฮาได้มากินลาบกับผักนะครับ ผักอ้อมบ้านเฮาที่ปลูกไว้นี่แหละครับ บ่ว่าจะเป็นนะครับ บาเลนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบอิหยังเหรอเนี่ย ผักอีเลิศนะครับ ใบผักอีเลิศ แล้วก็จะมีบักพริกแหน่ แล้วก็หน่วยบักลิ้นฟ้านะครับ ก็ดีนี่แหละครับ ประมาณนี้ล่ะ ผมจำชื่อบ่ได้เนาะ เอาบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับ มันเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ได้เฮ็ดแนวกินแบบนี้ แล้วก็มีอีกหลายคลิปนะครับ ที่ผมได้เฮ็ดไว้นะครับ ช่องพงษ์เศรษฐานะครับ บ่ว่าจะเป็นการเกษตร การเพาะปลูกเพาะเลี้ยงสัตว์ต่างๆ นะครับ มันมีหลายช่องอยู่ ค่อยเข้าไปเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าเฮาก็มีแกล้มมาอยู่นะครับ เฮามีแกล้มมาอยู่ก็คือว่านี่แหละครับ ก้อยกุ้งนะครับ อ่าง อบต. อ่าง อบต. ไม้ในเพียงครับ สดๆ จากฟาร์มครับ แต่ว่ามันบ่เต้นเด้อพี่น้องเด้อ มันเหนียวบักพริก เหนียวบักพริกผงกับข้าวคั่ว เพราะว่าส่วนที่ตั้งกล้องได้หามุมได้ มันกะตายก่อนแล้วครับ เลยบ่เต้น เพราะฉะนั้นเฮา เอา บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับ มาบัดที่ไหนยาวพี่น้อง มากินนำกัน เอา ผู้อื่นได้กินนำบ่ล่ะ คือนะครับ มันเป็นยุคสมัยนี้ เฮาก็ต้องทำใจเนาะครับเนาะ อันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปนี่ครับ แจ่วขม อุเพีย แจ่วเพียนะครับ กล้องกะส่วนที่หาหม่องวางได้ ส่วนที่ได้ไปหาจากหาขาจับโทรศัพท์ไว้ ก็หายากเติบอยู่เนาะ เพราะว่าเฮามันงบหน่อย เอาเฮ็ดตามมีตามเกิดครับพี่น้อง นะ มาแล้ว มีลูกแอ้นะครับ มีลูกแอ้สามลูก เอ้ย สองลูกนะครับ มีลูกแอ้สองลูก มา บัดนี้ได้กินนำกันนะพี่น้อง เป็นเขินๆ แน่ครับ <laughs> สิอายกล้องแน่แหละ เอ้า ผมก็สิด้านแน่แล้วล่ะ ผู้เป็นพ่อเนาะ ธรรมดา มาครับพี่น้อง คุยครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องพี่ล่ะ ม้วนแล้วก่อน ม้วนใส่ถ้วยนะครับ มันสุดยอดเลยครับ ตอนนี้มีอยู่สองเครื่องนะครับ กันพลาด เอาใส่สองเครื่อง เอา กินละกิน คุย อย่ามาคุยอย่าง น้องปอย คุยลาบก่อนเลยมา เอาบักจวดๆก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บักพริก คำเดียวกับเผ็ดแล้วล่ะ พี่น้อง ผมเป็นคนกินคำน้อยบ่เป็นครับ ภาษาบ้านผมเอิ้นว่ากินโปม ผู้เฒ่าเอิ้นว่ากินโปมครับ ซื้อเนี่ยมาเครื่องโลครับ เนี่ยเครื่องโลเนี่ยทั้งลาบ ทั้งขั่วใส่ถั่วงอก ทั้งอุเพีย แล้วทั้งเห็ดสิ้นแห้ง แถมเห็ดส้มตอนนี้ต่างหากครับ เนี่ยเครื่องโลมื้อเช้าเนี่ยครับ มีเงินเท่านี้ครับ เอา เฮาสิกินส่ำนี้ล่ะ หมูปิ้งป้า นี่ก็เปลือกบักนาวครับ ผมปลูกเองครับบักนาว คลิปมื้อเช้าที่ผมลงไป พงษ์ เศรษฐาแล้วพี่น้องเด้อ ขอเบิ่ง อยากปลูกบักนาว อยากเลี้ยงกบ หรือว่าอยากเพาะเห็ด เข้าไปเบิ่งครับ มีเบิด กุ้งเต้นครับนี่ กุ้งเต้นครับเนี่ย มันเต้นอยู่เนี่ย มาพี่น้องมา อันมากที่สุดก็คือว่านี่แหละครับ ผักกัน หยังเกาะ ผักอีเลิศ ผมจำชื่อบ่ได้ นี่ก็ 30 กีบครับ เขาแบ่งให้มาหน่อยหนึ่ง แล้วก็คุยแก้วครับ นี่ก็ขวัญเพียนะครับ ขวัญเพียเนี่ย กินคำหน่อยว่าเป็น